ช่อง YouTube นายต้นกล้า มาแล้วครับ ฝากพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ติดตามแล้วกดหม่องรูปกระดิ่ง แล้วสิมีคำว่าทั้งหมดให้พี่น้องกด เพื่อจะบ่ให้พลาดคลิปทุกๆคลิปที่นายต้นกล้าลงครับ มีเทคนิคการเลี้ยงวัว ควาย และสัตว์หลายประเภท พร้อมด้วยเปิดราคาวัวที่น่าสนใจ
มื้อนี้มีบุญมีงานไอสิพาคนงามไปเบิ่งหมอลำซิ่ง
มีบริการ รับส่งฮอดบ้านฮอดเรือน บวกค่าจัดส่งเพียงกิโลละ 15บาทติดต่อเบอร์โทร
ส่วนตัวอายมันก็เป็นคนจริง บ่เคยสิถิ่มแม่นผู้สาวหลายคน แต่อาย
0644867066 ไปชมคลิป
มันเป็นคนจนมีผู้สาวหลายคนแต่มีรถคันเดียว
กันได้เลยครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดี FC แฟนคลับสุขุสุขคนครับ วันนี้อยู่กับผมคือเก่านายต้นกล้ามีโอกาสนะครับ เปิดวัวแม่ลูกนะครับ ยกคู่ยกโคมนะครับ ซื้อแม่ได้ลูกพร้อมนะครับ เอาไปอีกไม่น่าเกิน 2 เดือน 3 เดือนนะครับก็เป็นสัตว์ก็ผสมเอาพอดีๆได้อพี่น้องเด้อนะครับ ตัวนี้ก็ผมว่าก็น่าจะเป็นพอดีพอสมควรนะครับ แต่ว่าการซื้อขายนะครับ ผ่านมือมาก็ ใบก็ไม่เหลือนะครับ พี่น้องครับ ตัวนี้เป็นลูกตัวผู้ครับพี่น้องครับ เป็นลูกตัวผู้นะครับ เปิดราคาน่าสนใจครับพี่น้องครับ โครงสร้างไงกำเนื้อดีเลยครับ เป็นวัว โบดนะครับ แดงโบดครับพี่น้องครับ แข้งขาโบดเครื่องโบดนะครับ ใบหูโบดนะครับ ใบหน้าติดโบดนะครับ เขาเนี่ย ดูกระโหลกนะครับ นั่นคือขี้ดินนะพี่น้องเด้อ <laughs> ขี้ดินนะครับ แม่ลูกเด้อนี่นะครับ ราคาแม่ลูกนะครับในท้องนะครับ หรือว่าใต้ท้องเนี่ยติดด่างเล็กน้อยนะครับ จากลำคอเนี่ยติดด่างตามพี่น้องเห็นเลยนะครับเด้อนะครับ ส่วนลูกเดือนกลัวครับพี่น้องครับ ส่วนลูกก็ติดด่างตามลำโตนะครับ ตามพันธุกรรมนะครับพี่น้องครับ การจ่ายลูกเนี่ยเด็ดพอสมควรนะครับ สีแดงดีนะครับ แดงดีครับพี่น้องครับ ที่สำคัญเปิดราคาเกษตรกรจับต้องได้นะครับ เนี่ย กกหางไงนะครับ เครื่องโบ๊ทนะครับ แต่ลูกแต่แม่เขาเนี่ยหางขาดน้อยนึงครับพี่น้องครับ นี่คือบอกการตามตรงนะครับ หางขาดเล็กน้อยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ เห็นไหมครับพี่น้องครับ นะครับ ชัดเจนเลยนะครับบริตัวตรงกันให้เห็นตามความเป็นจริงนะครับ ลูกไส้เขานะครับ ติดหัวด่างน้อยๆนะครับพี่น้องครับ
เดือนกว่านี่กำลัง
ลูกเดือนกลัวครับพี่น้องครับ เนี่ยส่วนสูงกับประมาณ140 ถึง 50ได้ครับตัวนี้ครับลำเนื้อลำโตดีเลยครับ โอ้สวยงามครับพี่น้องครับ เอาไปเฮ็ดแม่พันธุ์แม่บอกได้เลยนะครับ แจกลูกดีนะครับซีเต่านมนะครับ เอาพี่น้องสนใจครับโทรมาสอบถามนะครับ 0644867066 ครับพี่น้องครับเนี่ยดูกระดูกกระเดี่ยวลูกเขาครับพี่น้องครับ อายุ 1 เดือนนะครับ กระดูกกระเดี่ยวดีลำเนื้อลำโตยาวครับเนี่ยเลยครับเบิ้งครับ สวยป่ะครับพี่น้องครับ พี่น้องสนอกสนใจครับจดเบอร์โทรอีกสักหนึ่งรอบครับ 0644867066 ครับ 0644867066 นะครับเป็น วัว ที่น่าเอาไปเลี้ยงนะครับพี่น้องครับสำหรับเกษตรกรที่ มีต้นทุนพอสมควรนะครับว่าอยากเสียเวลาในการ ใช้เวลาอุ้มท้องของวัวนะครับ ก็ซื้อแบบนี้ไป เป็นวัวโคมแม่ลูกนะครับพันธุกรรม
รู้สึกว่ามันจะโค้มลูกเที่ยวหนึงน่ะเด้นี่
น่าพัฒนา นะครับ
กำลังจะเป็นสัตว์
โคมลูกเทื่อนึงนะครับ ปกตินะครับต้องพูด ต้องบอกนำเรียนพี่น้องสินะครับปกติก็บางตัวนะครับลูกออกมาเดือนหนึ่งก็เป็นสัตว์แล้วนะครับเนี่ย สวยดีครับพี่น้องครับ เอาพี่น้องสนใจก็โทรมาสอบถามได้ครับมีบริการรับส่งฮอดบ้านฮอดเฮือนบอกค่าจัดส่งเพียงกิโลละ15 บาทครับเปิดราคาน่าสนใจนะครับลูกด่างตามกรรมพันธุ์แต่ว่าพันธุกรรมดีนะครับเบิ่งเนื้อหนังครับพี่น้องครับอายุเดือนกว่านะครับเนี่ยสวยงามครับพี่น้องครับ นะครับ ถ้าออกเป็นตัวแม่นี่โอ้สุดยอดเลยครับพี่น้องครับสุดยอดเลยนะครับ กินหญ้าเก่งครับพี่น้องครับวัวเลี้ยงตามธรรมชาตินะครับ เอาไปผมว่าไม่น่าเกิน3 เดือนนะครับไม่น่าเกิน3 เดือนก็สามารถผสมได้แล้วนะครับพี่น้องสนใจครับ 0644867066 ครับ 0644867066 เรามีบริการรับส่งทั่วไทยนะครับขอบพระคุณลูกค้าฝั่งกัมพูชาเด้อนะครับไปส่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องครับ เฮามีบริการรับส่งบ่ว่าสิเป็นภาคกลางภาคอีสานนะครับพี่น้องครับ ภาคกลางเราก็มีบริการรับส่งนะครับ จดเบอร์โทรก่อนจบคลิปครับ 0644867066 ครับ 0644867066 นะครับพี่น้องเบิ่งราคาก่อนเปิดคลิปด้วยพี่น้องเลยจะมีไตเติ้ลแล้วก็มีภาพนิ่งแล้วก็ราคานะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าพี่น้องรี่นะครับรี่ไป <laughs> ถ้ารี่นี่บ่เห็นราคาแท้แน่นอนครับที่จริงอ่ะหลายๆคลิปเนี่ยหลังๆมานี่ผมทำราคาแล้วนะครับพี่น้องครับ <laughs> ลงราคาให้พี่น้องเบิ่งแล้วนะครับ เอาก่อนจบคลิปครับ 0644867066 ครับพี่น้องครับ 0644867066 นะครับถ้าพี่น้องบ่ซีเรียสเรื่อง การด่างตามลำตัวเรื่องหางนะครับพี่น้องครับชัดเจนครับบ่ตัวบ่ตรงกันนะครับส่วนลูกเนี่ยพันธุกรรมดีเลยนะครับกระดูกกระเดี่ยวนี่สุดจัดเลยครับพี่น้องครับสุดจัดประดัดบอกนะครับ <laughs> เนี่ยครับบันทายง่ายดีครับพี่น้องครับ แล้วก็นมดีครับพี่น้องครับเนี่ยสวยป่ะครับ พี่น้องจินตนาการเบิ่งถ้าเป็นตัวแม่นะครับ <laughs> ตัวนี้เปิดราคาเบาๆนะครับ <laughs> บ่ดราม่ากันเด้อพี่น้องเด้อนะครับขายตามสภาพขายตามคุณภาพเรา พอใจซื้อเท่ากับพอใจขายครับพี่น้องครับเรื่องการซื้อขายวัวผมเนี่ยขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของท่านลูกค้านะครับ เราไม่บังคับกันนะครับเมียนมาให้กำลังใจกันได้เด้อพี่น้องเด้อเมียนมาทักทายกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ยาวพอสมควรอำลาพระจากพี่จากน้องสวัสดีครับ